สวัสดีค่ะมื้อนี้บัวศรีสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงผู้สิใส่โสมแดงกับมันสำปะหลังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านหยังเนาะค่ะนี่
บ้านโคกเพกอำเภอตาพระยาค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ป้าดมันคืองามใช่แม่ พาหนูไปเบิงหัวมันแน่ค่ะ
จ้ะมาเบิงจ้ะ
ป้าดมันคือหัวใหญ่แท้ แม่ใส่มาจักปีแล้วค่ะนี่
ใส่มาปีหนึ่งเลยจ้า
ป้าดหัวมันจักเดือนค่ะแม่
3 เดือนค่ะ
มัน3 เดือนยังมาโดกแถถ้ามาหัวใหญ่แท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งเทิงกับพ่อทั้งเทิง
จ้ะ
ทั้งไตกับพ่อทั้งไตหัวก็ใหญ่
จ้ะ
มาโพดมาเกินแต่เบิ่ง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  แม่หนูขอโกยเบิ่งคักๆได้บ่เนี่ยทั้งใต้ใต้นี่ป้าด
ได้จ้า
มาโพดมาเกินแต่พี่น้องเบิ่งหัวมัน3 เดือน มาโพดแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งพี่แม่แม่แม่นี่พี่แม่พี่แม่
จ้ะ
โอ้ยแม่หนูขอถามแน่ถามอีกแน่จักเทื่อ
จ้ะ
วิธีใส่แม่ใส่แบบไหนค่ะโสมแดงนี่ ก้อนสิปลูกไหมคะ
โสมแดงก่อนที่ปลูกตัดต้นมันแช่ไว้จัก15 นาทีก่อนจ้ะ15 นาทีก่อนแล้วค่อยเอามาเสียบเรื่อยๆจ้ะบ้านอยู่ไกลก็ต้องแช่ไว้ก่อนจ้ะ
อ๋อ แล้วแม่จะใส่อีกต่อไปบ่คะนี่
ใช่ค่ะ
ป๊าดหัวใหญ่ขนาดนี้
ใช้ตลอดเพราะว่า มันได้ผลดี เพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะใส่เต
อ๋อ
ปุ๋ยเม็ดเนาะ ปุ๋ยแบบเคมีน่ะ
อ๋อ
รองพื้นทีนี้ ดินมันก็แข็งมันก็แก่น ถ้ามาใช้โสมแดง ดินมัน ฟูขึ้นดีมันไม่แข็งแกร่งเหมือนที่เราไม่ได้ใช้โสมแดงจ้ะ
เบิ่งแน่ ป๊าดดินอ่อนจะว่าเมื่อโกยได้หรือแม่
จ้าถอนง่ายค่ะ
ดินภูคักมันบำรุงดินเด้นี่
จะ
แม่
ปรับสภาพดินพร้อมเลยเนี่ยค่ะ
บำรุงดินจ้ะ มันทำให้ดินฟูขึ้นแล้วทีนี้ติดใจตรงนี้แหละค่ะ
ฉีดจักเที่ยแล้วนี่
ติด
สีจักเทือค่ะนี่
2 ครั้งค่ะ
สองครั้งปาดมัน3 เดือนสีสองครั้งมาโพดมาเกินใบก็งามต้นก็งาม
จ้ะ แค่หัวเข่าก็ฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็2 ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็จะแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็สูงแล้วเข้าฉีดไม่ได้แล้วค่ะ
ปาดโยกบ่ขึ้นเลย
ลองถอนเบิ่งเบิ่งลองถอนเบิ่งติ
ดึงบ่ขึ้นเลย มันจะลองถอนขึ้นบ่เนี่ยแม่เอาลองเบิ่งแม่แค่คนยิงเอาเนาะ
เอาลองเบิ้ง
เอาแม่ก็ซอยหนูตีหนูถอนคนเดียวถอนไหวดื้อ
ลองดู บ่ไหวดอก
โอ้ยมันบ่ไหวดอกมันหนัก
เดี๋ยวกระบุนสิดู
มันแน่นคักแน่นคักแม่
ถอนมาได้ดอกจ้ะต้อง
แม่ ถ้าลองคนอยากฮู้อยากซื้อไปใส่น้ำนี่แม่แนะนำเพิ่นได้บ่คะนี่
ได้ค่ะเพราะว่าคนบ้านเราก็มองเห็นว่าเราใช้ดี ก็กะว่าจะบอกญาติญาติ ให้ใช้ด้วยล่ะค่ะญาติญาติที่เขาทำสวนมันด้วยกันก็จะบอกเขาค่ะ
อ๋อ
จะแนะนำให้เขาใช้ด้วยค่ะพอมองเห็น ตัวเองใช้ดีก็จะบอกญาติญาติค่ะ
อ๋อใส่ดีบอกต่อวันเถอะ
ค่ะ
ที่นี่ถ้าเพิ่นอยากได้น้ำอยากใส่น้ำอยากซื้อน้ำเอาไปใส่กับปลามันเพิ่น
ค่ะ
ขอเบอร์แม่ให้เพิ่นได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
เบอร์
สนใจจะใช้โสมแดงน้ำกันก็ ติดต่อทางนี้ได้ค่ะ 0806275978 ได้นะคะจ้ะ
คุณ บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงชีวภาพ ให้พวกเราเกษตรกรได้ใช้ โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เอ๊